สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาถักเสื้อสไตล์โบฮีเมียนนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะถัก เราจะถักเป็นวงกลมแบบนี้ก่อนนะคะ จะทำทั้งหมด สิบหก สิบหก ชิ้นนะคะ คล้องห่วงให้เป็นแบบนี้ก่อนนะคะ จะใช้เข็มทองเบอร์ ห้าทับศูนย์ นะคะ ตัวนี้จะเป็นไหมพรมขนาดสี่พายนะคะ ดึงไหมเข้ามาค่ะ และถักล็อกไหมนะคะ จากนั้นถักคอทอหรือว่าถัก X นะคะ จำนวน แปด ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะดึงตรงนี้ให้ชิดเข้าหากันค่ะ ก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะถักเลื่อนห่วงนะคะ หรือว่า C นั่นเองค่ะ ตรงหลักคอทอหลักแรกนะคะ เลื่อนห่วงเข้ามาเลยค่ะ จากนั้นเราจะถักโซ่ สี่ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ พันหัวเข็มและถัก F ลงในหลักเดียวกับโซ่นะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นถักโซ่หนึ่งค่ะ และถัก F สองหลักนะคะ ถัก F แล้วก็ถักโซ่ แล้วก็ถัก F ลงมาในช่องเดียวกันค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ถ้าทำรอบวงก็จะได้ทั้งหมด สิบหก หลักนะคะ ทุกหลักจะถักโซ่หนึ่งขั้นนะคะ เป็นการเพิ่มหลักนะคะ ทำต่อไปให้ครบทั้งแถวเลยนะคะ จากนั้นลองนับดูนะคะว่าครบทั้งหมด สิบหก หลักไหม สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก นะคะ ก็ครบทั้งหมด สิบหก หลักแล้วนะคะ จากนั้นก็จะถักเลื่อนห่วงนะคะ นับขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม นะคะ ถักเลื่อนห่วงในโซ่ที่สามนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นให้ตัดเลยนะคะ ดึงไหมขึ้นมาและถักล็อกไหมด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะถักทั้งหมด สิบหก ชิ้นเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ถักได้ประมาณจำนวน สิบหก ชิ้นแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาถักหลัก เราจะมาถัก เอ่อ แถวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแถวประมาณนี้นะคะ ง่ายๆเช่นเดิมค่ะ ก็เอา เอ่อ ชิ้นงานที่เราถักไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราจะสลับกับสีหลายๆสีนะคะ อันนี้ก็เหมาะกับคนที่มีเศษไหมนะคะ เป็นชิ้นงานที่ทำจากเศษไหมได้เลยนะคะ เราจะเริ่มที่ตรงนี้นะคะ ตรงช่องนะคะ ดึงไหมเข้ามาและถักล็อกไหมนะคะ นับเป็นโซ่หนึ่งนะคะ เราจะถักขึ้นไปอีกสองโซ่ค่ะ ก็คือเป็นโซ่สามนะคะ พันหัวเข็มและถัก F ลงไปในช่องเดียวกันค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นถักโซ่หนึ่งนะคะ พันหัวเข็มและถัก เอ่อ คล้ายๆ A นะคะ ลงมาในช่องต่อไปนะคะ ก็คือดึงเข็มเข้ามาแล้วก็สักครู่นะคะ คือถัก A อะไรค่ะ พันหัวเข็ม ดึงขึ้นมารวบแค่สอง แล้วก็พันหัวเข็ม ดึงขึ้นมาอีกรวบแค่สอง จากนั้นรวบทั้งหมดสาม จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งค่ะ พันหัวเข็มลงไปในช่องต่อไป ดึงขึ้นมารวบสอง พันหัวเข็ม ลงในช่องเดียวกัน รวบสอง และรวบสาม แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง ชิ้นงานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ถักไปให้ครบทั้งแถวเลยนะคะเมื่อเสร็จทั้งแถวแล้วนะคะ ก็จะถักโซ่หนึ่งค่ะ และนับขึ้นมาหนึ่ง สอง สามนะคะ ถักเลื่อนห่วงหรือว่าถัก ซี นะคะ เพื่อปิดแถวค่ะ แล้วก็ตัดเลยนะคะ เราจะค่อยๆทำไปทีละแถวนะคะแล้วก็ทำต่อให้ครบทั้งหมด สิบหก ชิ้นเลยนะคะ ค่ะแถวต่อไปนะคะ เราก็จะเปลี่ยนสีไหมนะคะ ก็จะถักไว้ด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะเก็บปลายไหมไปพร้อมๆกันนะคะ ถักสามโซ่ขึ้นมานะคะ ถักลายเดียวกับแถวที่แล้วนะคะ แต่เราจะเพิ่มเป็นสองโซ่นะคะ ถักสองโซ่ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มลงไปในหลักถัดไปนะคะ แบบนี้เลยถักสองโซ่นะคะ ช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ พันหัวเข็มแทงลงไปดึงขึ้นมา ผ่านสอง พันหัวเข็มแทงลงไปดึงขึ้นมาผ่านสองนะคะ และรวบทั้งหมดสาม ถักโซ่สองค่ะ ทำไปแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งแถวเลยค่ะ ค่ะ เมื่อถักมาจนครบทั้งแถวแล้วนะคะ ถักโซ่สองค่ะ และถักเลื่อนห่วงหรือถัก ซี นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัดได้เลยค่ะ แล้วก็ถักล็อกไหมด้านหลังนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็ถักต่อให้ครบทั้งหมด สิบหก ดอกเลยนะคะ
ค่ะต่อมาเราก็จะมาถักแถวต่อไปกันนะคะ ก็จะใช้ไหมอีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็จะเก็บปลายไหมของไหมข้างล่างไปด้วยนะคะ ถักโซ่สามเช่นเดิมค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มแทงลงไปในหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ คอยดึงด้ายด้านหลังด้วยนะคะ ให้มันแน่น แล้วก็ถักโซ่สองนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ถัก สาม เอฟ อีกครั้งค่ะ ในช่องเดียวกันนะคะ เราจะเพิ่มหลักให้ดอกมันกลายเป็นดอก เป็นดอกสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้คือเหลี่ยมที่หักมุมนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ถัก สาม เอฟ ในช่องถัดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม เอฟ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก สาม เอฟ ในช่องถัดไปค่ะ จะถัก สาม เอฟ แบบนี้นะคะ ทั้งหมด สาม ชุดค่ะ อีกหนึ่งชุดนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ แถวนี้เราจะถักเหมือนช่องนี้นะคะ ถัก สาม เอฟ ค่ะ ลงไปในช่องถัดไป ถักโซ่สองค่ะ และถัก สาม เอฟ ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้เราจะถัก สาม เอฟ ทั้งหมด สาม ชุดนะคะ ได้ครบ สาม ชุดแบบนี้นะคะ เราจะถัก หก เอฟ เหมือนช่องนี้ค่ะ ถักโซ่สองนะคะ สาม เอฟ และโซ่สองค่ะ แล้วก็ สาม เอฟ ค่ะ ในช่องเดียวกัน จะได้แบบนี้นะคะ ช่องนี้ก็ ก็ถัก สาม เอฟ สาม ชุดเช่นกันค่ะ ตรงนี้ก็ถัก หก เอฟ นะคะ ถัก สาม เอฟ ก่อน แล้วก็ถักโซ่สอง แล้วก็ถักอีก สาม เอฟ นะคะ รวมเป็น หก เอฟ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก สาม เอฟ อีก สาม ชุดนะคะ และถัก C เลื่อนห่วงได้เลยค่ะ นับขึ้นมา สาม โซ่นะคะ แทงลงไปในโซ่ที่สาม และถัก C เลื่อนห่วงเลยค่ะ จากนั้นก็ตัดไหมได้เลยนะคะ แล้วก็ถักเก็บปลายไหมไปเลยนะคะ จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถักต่อให้ครบทั้งหมด สิบหก ชิ้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับแถวถัดไปนะคะ ก็จะมาต่อให้ใน อี พี หน้านะคะ ติดตามด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดหรือยัง กดเลย